สวัสดีครับน้องพัชรพันธ์ฮะ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผมขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับข่าวเที่ยงของเราในวันนี้จากมติของทปอฮะที่มีการเปลี่ยนแปลงระบบการรับสมัครเข้ามหาวิทยาลัยในปี 2511 เนี่ยโดยบอกว่าจะมีการรับสมัครทั้งหมด
ครับผม
5 รอบดูรายละเอียดแต่ละรอบเริ่มที่รอบแรกนะฮะบอกว่าจะใช้แฟ้มสะสมผลงานน้องคิดว่ารอบที่1เนี่ยมีมหาลัยสักกี่ที่ที่จะเอาระบบนี้ไปใช้แล้วก็ถ้ารับเข้าไปจริงๆเนี่ยจะเป็นการพิสูจน์ได้ไหมว่าเป็นเด็กที่มีคุณภาพแล้วก็สามารถที่จะเรียนได้ในสาขาวิชานั้นๆครับ
ครับ ครับผม เดี๋ยวผมทวนนิดนึงนะฮะอันที่หนึ่งเนี่ยใช้แฟ้มสะสมผลงานถูกต้องไหมครับผม
ครับผม ครับผม
การใช้แฟ้มสะสมผลงานเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอยู่อย่างละอันนะฮะข้อดีก็คือเราก็จะได้เห็นเด็กคนนั้นที่มีคุณภาพอย่างไรนะฮะคือว่าถ้าเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นเด็กที่สะสมผลงานมาตั้งแต่
ครับ
ระดับมัธยมตอนต้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีการทำงานมีการทำกิจกรรมในสาขาที่ตัวเองสนใจเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยมหาวิทยาลัยก็จะได้เด็กที่มีคุณภาพ เข้ารับการศึกษาต่อนะฮะนี่คือข้อดีแต่ข้อเสียเนี่ยก็คือว่าเราไม่สามารถการันตีได้เลยครับว่าผลงานที่เด็กสะสมมานั้นเนี่ยเป็นผลงานจริงหรือเป็นผลงานเท็จนะฮะ
อืม ครับ
เนื่องจากว่าเราไม่ต้องคือมหาลัยเองก็คงไม่มีทีมที่จะไปตรวจสอบทั้งหมดว่าไอ้100ผลงาน200ผลงานที่เด็กใส่เข้ามาในแฟ้มเนี่ยมันเป็นผลงานจริงหรือเท็จที่เด็กเมคขึ้นไหมหรือว่าเด็กทำจริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะมีข้อดีข้อเสียหลายอย่างครับผมแต่อย่างหนึ่งเลยถ้าเกิด
ครับ
เด็กใช้ มีโควต้าเรื่องของการให้เด็กใช้แฟ้มสะสมผลงานผมก็เชื่อว่าเนี่ยจริงๆเด็กไทยเราอาจจะไม่ได้ขี้โกงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมีตรงนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกให้กับเด็กที่เขาสนใจการทำกิจกรรมด้วยแล้วก็เรียนด้วยอะครับผมก็จะเป็นข้อดีครับผม
ครับ ครับผม ครับผม
อันนี้อย่างที่หนึ่งครับผม
ครับผมแล้วน้องคิดว่าจะมีมหาลัยมากน้อยแค่ไหนฮะที่จะใช้ระบบนี้ฮะในการรับเข้า
จริงๆเท่าที่ประเมินตอนนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นมหาวิทยาลัยของเอกชนซะส่วนใหญ่นะครับที่จริงๆมันมีมานานนั่นแหละฮะแล้วก็ม.เอกชนเองเขาจะใช้เกณฑ์เนี้ยเป็นตัวเลือกในการที่จะรับเด็กเข้ามหาวิทยาลัยครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมีการประกาศอย่างนี้ออกมาของทปอเนี่ยก็น่าจะเป็นเริ่มต้นอาจจะต้องเป็นมหาวิทยาลัยรัฐขนาดเล็กก่อนนะครับถ้าจะให้เป็นมหาวิทยาลัยรัฐขนาดใหญ่เนี่ยผมว่าน่าจะได้แต่ไม่ใช่ได้ทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งสัดส่วนหนึ่งเท่านั้นคงไม่ได้ทั้งหมดแน่นอนนะครับผม
อืมครับ ครับผมมาดูในการสอบในรอบที่3และรอบที่5ก็คือการรับตรงเหมือนกันแต่จะต่างกันที่ว่ารอบที่3เนี่ยรับตรงรวมนะฮะร่วมกันหรือว่ารอบที่5เนี่ยทำได้โดยอิสระแบบนี้น้องคิดว่ามันจะซับซ้อนกันไหมฮะ
ครับผม ไม่ซับซ้อนครับเพราะว่าเดิมเนี่ยมันต่างคนต่างรับอะครับเด็กที่มีทุนทรัพย์หรือเด็กที่มีเงินเราพูดกันง่ายๆคือเด็กที่มีเงินเนี่ย
ครับ
ก็สามารถวิ่งรอบสอบได้ทั่วประเทศเลยครับทั้งค่ารถค่าเครื่องวิ่งไปสอบขอนแก่นเชียงใหม่เชียงราย
อืม
แม่ฮ่องสอนไปได้หมดเลยนี่คือเด็กที่มีเงินแต่ว่าถ้าเด็กไม่มีเงินเนี่ยก็จะต้องเลือกที่ใดที่หนึ่งนะครับที่มั่นใจว่าตัวเองต้องไปแล้ว คุ้มค่าต่อเงินที่เสียไปแน่ๆก็หมายความว่าต้องเลือกที่ที่ตัวเองติดแน่นอนแล้วถึงจะจองตั๋วเครื่องบินไปหรือว่ายอมเสียทุนทรัพย์ไปอะไรเงี้ยก็การเพราะฉะนั้นการที่มีการรับสอบตรงในรอบเดียวกันทั้งหมดทั้งประเทศพร้อมกันเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นข้อดีหนึ่งที่จะ
ครับ
สร้างความเท่าเทียมให้กับคนที่มีเงินทุนทรัพย์น้อยหรือว่ามีโอกาสสอบน้อยครับผมให้ความเท่าเทียมในการศึกษามันเท่ากันนะครับผมในส่วนรอบที่5เนี่ยจะเป็นอิสระอันนี้จริงๆก็ยังไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับถ้าจะให้มีรอบเดียวแล้วพร้อมกันก็ควรจะมีรอบเดียวแล้วพร้อมกันไปเลยไม่ควรจะมีรอบ4รอบ5อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมตอนนี้ฮะล่าสุดเนี่ยมีหลายมหาวิทยาลัยอย่างเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเนี่ยบอกว่าจะไม่มีการรับศึกษาในรอบที่4นั่นก็คือระบบ
ครับผม
Admission แบบนี้แสดงว่าระบบ
ครับ
Admission เนี่ยเป็นระบบที่ไร้คุณภาพแบบนี้ใช่ไหมฮะ
จริงๆจะตอบว่าไร้คุณภาพก็คงไม่ได้ขนาดนั้นนะจริงๆอย่างที่ว่าการสอบเนี่ยจริงๆถ้าเราไปดูหลายๆต่างประเทศเองการระบบการสอบก็มีการปรับเปลี่ยนนะฮะแต่คงไม่ได้เปลี่ยนบ่อยเท่าประเทศไทยก็คงจะต้องมีการพัฒนาเพื่อให้มันสอดรับกับในช่วงเวลานั้นๆอย่างถ้าเราจะให้กลับไปสอบในการสอบแบบเดิมเมื่อสัก30
ครับ
ปีที่แล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับบริบทเด็กไทยสักเท่าไหร่เพราะเด็กมีวิวัฒนาการที่เติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเพื่อความเหมาะสมนะครับแต่ว่าคงจะวัดไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ดีครับผม
ครับ ครับผมผู้ใหญ่หลายคนบอกว่าวิธีนี้นะฮะจะทำให้ลดเรื่องของปัญหาการกักสิทธิ์การวิ่งรอบสอบหรือว่า
ครับผม
อาจจะช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยน้องคิดว่ามันจริงมากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับ ในเรื่องของประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วเกิดความเป็นธรรมเนี่ยผมว่าจริงแล้วก็ด้วยอย่างยิ่งแต่ในเรื่องของคุณภาพหรือในเรื่องของเกณฑ์มาตรฐานอะไรเนี่ยก็ยังเป็นที่น่าเป็นห่วงเพราะประเทศไทยเองเราก็เพิ่งจะปรับเปลี่ยนมาใช้ระบบแบบนี้ครับผมถ้าเกิดมันมีข้อผิดพลาดใดข้อผิดพลาดหนึ่งแล้วไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยอันนี้
อืมครับ
ผลเสียเนี่ยมันจะไปตกอยู่ที่เด็กแน่นอนนะครับผมแล้วก็คือตอนนี้เราอาจจะยังตอบอะไรแทนเด็กคนไทยแต่เด็กไทยทั้งประเทศไม่ได้มันอาจจะต้องรอให้มันมีการสอบขึ้นมาก่อนสักครั้งหนึ่งแล้วนั่นแหละครับจะเป็นเสียงสะท้อนจากภาคเด็กและเยาวชนที่เขาได้ใช้ระบบนี้แหละครับแล้วถึงเวลานั้นเนี่ยรัฐเองอาจหรือว่ากระทรวงศึกษาธิการเองหรือคบอ.ก็อาจจะต้องกลับมามองใหม่ว่าถ้ามันมีเสียงสะท้อนจากเด็กมาเนี่ยอันนี้ก็ต้องรับฟังแล้วก็แก้ไขแต่ถ้ามันไม่มีแล้วก็มีข้อเสนอเพิ่มเติมที่อยากปรับปรุงเนี่ยอันนี้คบอ.เองก็ต้องรับเหมือนกันแล้วก็นำมาปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นไปครับผม
ครับ ครับผมระบบการสอบเข้าแบบใหม่นี้น้องคิดว่าจะช่วยลดการพึ่งพาโรงเรียนกวดวิชาได้ไหมฮะ
ตราบใดที่ระบบการศึกษาในบ้านเรายังไม่มีการพัฒนาผมว่ายังไงกวดวิชาก็ยังคงเป็นตัวเลือกสำหรับเด็กนะครับเพราะว่าเราไปเรียนในโรงเรียนกวดวิชาเพื่อที่จะให้ได้ความรู้แบบอย่างรัฐใช่ไหมฮะทางรัฐหรือ
อืม ครับ
ถ้าเป็นภาษารถยนต์ก็จะเรียกว่าทางด่วนไปถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการศึกษายังสอนพร่ำเพรื่ออยู่แบบนี้ฮะไอ้บางอย่างที่มันไม่จำเป็นอะไรบางอย่างที่มันเวอร์วังเยอะเกินไปเนี่ย
อืม ครับ
เด็กเองก็ยังจะต้องวิ่งเข้าหากวดวิชาครับผมแล้วกวดวิชาเองก็คงยังน่าจะยิ้มอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าถ้าการศึกษายังไม่พัฒนา ก็เด็กก็ต้องวิ่งเข้าหากวดวิชาแน่นอนนะครับผม
ครับผมสรุปแล้วน้องคิดว่าระบบการรับศึกษาการรับนักศึกษาใหม่นี้ฮะดีพอที่จะพัฒนาคุณภาพนักเรียนแล้วก็จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ผมมองอย่างนี้ดีกว่าครับเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่จะให้ระบบการสอบคือระบบการสอบเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาการศึกษานะฮะ
ครับ ครับผม
มันไม่ใช่ทั้งหมดนะแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนา ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับจากเดิมที่ดีอยู่แล้วหรือไม่ดีเลยเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อพัฒนาแล้วมันจะคงจะต้องไม่ใช่ปรับเรื่องสอบอย่างเดียวครับมันอาจจะต้องไปดูในหลายมิติด้วยกันทั้งมิติบุคลากรทางการศึกษาหรือมิติทางผู้เรียนหรือมิติที่ เรื่องของการเอื้อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์อะไรทำนองนี้มันจะต้องดูหลายๆองค์ประกอบรวมกันแล้วก็คิดว่าถ้ารัฐบาลเองทำเรื่องนี้ได้หมดเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับไม่ใช่ประโยชน์กับประเทศชาติอย่างเดียวนะมันเป็นประโยชน์กับตัวเด็กแล้วก็ผู้ปกครองด้วยครับผม
ครับ ครับผมสุดท้ายนี้ฮะหากว่าที่ประชุมทปอเนี่ยเรียกน้องไปร่วมพูดคุยน้องจะเสนอรูปแบบการรับสมัครอย่างไรครับ
ตอนนี้ยังนึกภาพไม่ออกนะฮะแต่ว่าสิ่งที่กำลังเป็นไปอยู่นะตอนนี้ผมเชื่อว่าเด็กเองก็มีแนวโน้มที่ดีสำหรับการสอบในรูปแบบใหม่นะฮะแต่ว่าแนวโน้มที่เด็กไม่โอเคเลยคือการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วครับเพราะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยปี
อืมครับ
60-61 เนี่ยมันไม่ได้ไกลกันนะฮะถ้าจะปรับเนี่ยอาจจะเสนอทางทบอ.ว่างั้นขอเป็น3ปีได้ไหมไปศึกษาให้ชัดเจนก่อนว่าผลกระทบผลได้ผลเสียเป็นยังไงแล้วอีก3ปีค่อยมาเริ่มไม่ใช่มาศึกษาปีนี้แล้วปีหน้าเริ่มเนี่ยต่อให้มันมีระยะเวลาอีก1ปีแต่แน่นอนว่าการเตรียมตัวของเด็กไทยเราไม่ได้เตรียมตัวตอนม.5
ครับ
ม.6 นะฮะ
ครับ
เด็กไทยเราเตรียมตัวกันสอบเข้ามหาวิทยาลัยตั้งแต่ม.4 นะครับ
อืม
ซึ่งมันเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ย3ปีเนี่ยยังเป็นช่วงเวลาที่ยังเร็วไปเลยด้วยซ้ำแต่ว่าถ้ามีเวลาให้เด็กเตรียมตัวมากกว่าปีหรือ2ปีเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากๆครับผมก็คงจะเสนอทำนองนี้ฮะ
ครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับน้องทางด้านน้องพัชรพันธ์นะฮะที่เกียรติกับเรามากนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผม